สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเซตเมาส์ธรรมดาให้กลายเป็นเมาส์มาโครนะครับ โดยที่ก่อนอื่น เราต้องมีโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ ด้านล่างนะครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลด มันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าเอ่อไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาเราไม่ต้องสนใจนะครับ เรากดกาออกออกไป แล้วเราก็มานี่อย่างนี้ครับ มันจะอยู่ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ นี่ปุ่มตรงนี้เนี่ย อ่าแล้วก็ เข้าตรง All โปรแกรมนะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วเราก็เข้าตรงนี้มันจะขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปหาอะไรมาก จะอยู่ตรงตัวหนังสือสีเหลือง คลิกเข้าไป แล้วก็มาตรงรูปเมาส์นี้นะครับ และเมื่อเราเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผม เราก็ทำการเข้าเกม Point Blank นะครับ เข้าไป ให้ไกลสุดขอบโลก คิกคีคิกคี คิกคีคิกคี โอ้ย ก็ถ้ารำคาญมันครับ ก็ปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่มันจะมาอยู่ตรงนี้ นี่ เนี่ยเราก็คลิกเข้าไป โอ้ ก่อนอื่นนะครับ ทำการหาเซิร์ฟเวอร์ที่จะเข้า โอเค โอเค แล้วเราก็ เพื่อความแน่แน่นอนนะครับ เราทำเล่นกับบอทก่อนดีกว่า เป็นรหัส เอ เอส ดี เค แล้วกัน โอเคครับ นี่ครับ เราก็ทำการ อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับ เราต้องมาปรับตรงนี้ก่อน นี่ครับ แล้วก็กด add ตรงนี้นะครับ อย่าไปสนใจมันตรงอื่น นี่ ตรงนี้เลย เนี่ย add นะครับ แล้วก็หาไฟล์ เออ เกม พี บี นะครับ เนี่ย กดโอเค และเราก็มาถึงตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปหาอะไรมากนะครับ เราเลื่อนลงมาล่างสุด เนี่ย ให้มันสุดเลยครับ แล้วเราก็ หาตัว เอส ไอ เอ็ม ยู นะครับ Simulated Key นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยที่มันมีวงเล็บด้วย วงเล็บ underfile เนี่ย เอส ไอ เอ็ม ยู นะครับ ที่มันขึ้นต้นโดยนี้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่ คีย์นะครับ หรือโค้ดมันนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ทำการกดโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาอยู่ไม่ข้ามอันนี้ไปเลยนะครับ อันนี้คือคลิกซ้ายนะครับ เนี่ยเนี่ย คลิกขวาแล้วก็ตรงกลาง เรามากดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือคลิกลูกเลื่อนนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องหาอะไรมากครับ เลื่อนลงมาสักนิดนึง ให้มันขึ้นตรง layer สอง สาม layer สี่ layer ห้านะครับ แล้ว ลงจาก layer ห้าตรงนี้ครับ มาเป็น left click คลิกเข้าไป แล้วเราก็กด Apple Apple อะไรนะ เออ เพราะว่าในที่เราต้องทำอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราจะเล่นปืนกล เราไม่สามารถกดคลิกซ้ายได้ ไม่งั้นมันจะสลับ เราจะกดลูกเลื่อนในการยิงแทนนะครับ ก็กด Apply แล้วก็กดคอร์สไป แล้วก็มาลองดู จาดีดาดีดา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  ทำการรอ รอ แล้วก็รอ แล้วก็มาแล้ว <laughs> นี่ครับ แล้วก็ยิง เนี่ยมันจะสลับ สลับให้เองเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นะครับ มันจะกดสามหนึ่งเอาไปเอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยิงสักตัวหนึ่งดีกว่า อ๋อ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ